สวัสดีค่ะ kookaiสะใภ้ UK จะมาทำแกงเปอะนะคะ สไตล์ kookaiสะใภ้ UK ค่ะ เรามาดูเครื่องวัตถุดิบว่ามีอะไรมั่ง แล้วก็มีหลายเห็ดเลยค่ะ มาดูค่ะว่ามีเห็ดอะไรมั่ง จำชื่อเห็ดไม่ค่อยได้ ใครรู้ว่าเห็ดอะไรช่วยบอกทีนะคะ แล้วก็จะมีหมูนะคะ เราจะใส่หมูด้วย แกงเปิดของเราจะมีผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีลาว เดี๋ยวเราแล้วขาดไม่ได้ก็คือหน่อไม้ใบย่านางนะคะ อันนี้เราได้มาจาก in Chinatown เดี๋ยวเราไปลงมือทำค่ะ แล้วขาดไม่ได้เราก็จะมีนี่ค่ะ เราจะใส่ปลาร้าไปด้วยนะคะ อื่นเราไปลงมือหั่นเห็ดก่อนนะคะ เราก็หั่นเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีลาวนะคะ เดี๋ยวเราหั่นผักชีลาวแล้วก็ผักชีฝรั่งเรียบร้อยนะคะ เราจะไปทำการหั่นหมูค่ะ เราก็ได้หมูที่หั่นแล้วนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นตะไคร้แล้วก็พริก พริกนี่เราใส่หลายเม็ดเลยค่ะ เราชอบเผ็ดนะคะ ก่อนอื่นเราไปตั้งน้ำก่อน มาตั้งน้ำนะคะ ให้มันเดือด รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ น้ำเดือดใส่หมูลงไปค่ะ ต้มให้หมูสุก ต้มห้านาทีนะคะ ให้หมูสุก เราก็จะใส่นี่ค่ะ หน่อไม้ใบย่านางที่เราซื้อมาจากร้านนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้ม ให้มันเดือดนะคะ รอให้เดือดก่อน พอเริ่มเดือดเราจะใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดทุกชนิดเลยค่ะ นี่ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็จะยุบ เห็ดเข็มด้วย ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีลาว ขาดไม่ได้พริกใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มให้มันเดือดแป๊บนะคะ เริ่มเดือดเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ กะเอา คนค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนิดค่ะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ชิมรส ต้มจนให้ทุกอย่างมันสุกแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ